ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยังจำผมได้ใช่ไหม ใช่ผมเองคนเดิมคนหน้าตาดีคนที่สุดแสนจะโคตร ครูที่สุดในปัตตภี <laughs> โอเค อย่านอกเรื่อง ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะ ที่ไม่ได้ มาทักทายกันเกือบจะราวๆ4 เดือนเลย ใช่คุณผู้ชม 4 เดือนเลยตั้งแต่กูลงคลิป รักของเล่นใช่ผมรักของเล่นตอนนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมเข้าไปดูแล้วกันนะวันนี้ก็จะมาเล่าถึงก่อนที่จะมาเป็นกล้วยหอมทุกวันนี้นั่นเองนะครับผมนะจะมาเล่าถึงประวัติก่อนที่จะมาเป็นกล้วยหอมในทุกวันนี้ผมแบบทำอะไรมาก่อนไงคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม พูดมาขนาดนี้ก็อยากรู้แล้วอยากรู้จังเลย
พูดมาขนาดนี้
โอเค ถ้าคุณผู้ชมอยากดูจนใจจะขาดแล้วนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์
แล้วก็กด subscribe ให้กล้วยหอมผมด้วยนะครับแล้วผมจะได้แทบใจยิ่งเลย
โอเคไปจุดเริ่มต้นของกล้วยหอมนะครับผมนะจะเล่าสั้นๆก่อนละกันเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นกับจุดเริ่มต้นกลางๆจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นผมจะตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันจะยาวอ่ะคุณผู้ชมนะกูจะตัดให้สั้นที่สุดนะ จะเป็นจุดเริ่มต้นกลางๆตอนที่ผมคิดว่าผมจะอยากทำ VTuber นั่นก็คือช่วงที่ยังอยู่ในวัยรุ่น FF นะฮะคุณผู้ชมน่าจะรู้จักคำว่า FF นะโอเคนะ
นะยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น FF แล้วตอนนั้นแบบยังแบบ
ยังไม่มีเรื่อง วงการ VTuber เข้าไทยนะแต่ว่าต่างประเทศมีทีนี้พอวันหนึ่งเว้ยผมไปเจอช่อง VTuber ในไทยคนแรกที่ผมไปเปิดเจอเลยนะก็คือคุณยุยจังผมก็เลยสงสัยว่าไอ้มันสามารถแบบทำอะไรได้บ้างที่แบบต้องเป็นตัวละครเรามานั่งเล่นเกมแล้วก็ขยับเขยื้อนแทนที่แบบเราจะเปิดกล้องแทนเอาเป็นโมเดลเรามาตั้งเงี้ยผมก็ดูยุยจังตอนนั้นก็ติดงอมแงมติดยุยจังงอมแงมเกือบจะเดือนหนึ่ง2 เดือนเลยแล้วก็มี VTuber หน้าใหม่เกิดขึ้นมาอย่างเช่นน้องไอชา มีคุณไอชาขึ้นมาตอนนั้นก็ใช่แล้วใช่ผมก็ไปซิมไอชาต่อ <laughs> ตอนนั้น มันในประเทศไทยอ่ะมันมี VTuber น้อยมากที่ผมรู้จัก VTuber ที่เขาแบบเปิดมาปุ๊บแบบดังเป็นพลุแตกอะไรเงี้ยแล้ว VTuber ที่แบบไม่มีสังกัดเลยอะไรเงี้ยเราตอนนั้นช่วง YouTube มันขาลงมันก็จะไม่โชว์แจ้งเตือนคุณผู้ชมนะจนน่าจะเข้าใจแหละก็มีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวว่าทำเราอยากทำ VTuber บ้างเราต้องทำยังไง ก็ไป search หาข้อมูลเกี่ยวกับ VTuber ว่าต้องทำยังไงบ้างโอ้โหคือแบบผมหาจนตาแตกอะคุณผู้ชมคือแบบข้อมูลมันเยอะมากการที่จะเป็น VTuber คือไปหาจากต่างประเทศนะไม่ได้หาในสังกัดในไทยเราเพราะว่ามันช่วงนั้นมันช่วง VTuber กำลังเริ่มทำแล้วมันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ VTuber เลยสักนิดไปหาข้อมูลมาว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จะมีช่องไม่กี่ช่องที่เขารีวิวว่าการเป็น VTuber โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมีแค่โทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์ ถ้าช่วงนั้นก็มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีโทรศัพท์เราก็ใช้โทรศัพท์เราในการ live stream นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ากูคิดมาได้ยังไงนั้นก็คือตั้งแต่คลิปแรกๆใช่ไหมล่ะ เก่าสุด ใช่ผมตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น FF นี่ไงคุณผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมใช่กูยังเป็นวัยรุ่น FF หน้ากระปุกอยู่ <laughs> แล้วก็ช่วงถัดจากมาก็จะเป็น RV นะฮะตอนนั้นจะเป็นช่วงที่ เปิดเลย เนี่ยคุณผู้ชม ผมยังเอาโทรศัพท์ตัวเองทำในแอปอะไรสักอย่างอะไรที่มันเป็นในโทรศัพท์ที่มันเป็น VTuber มันชื่อเรียวๆอะไรสักอย่างนี่แหละยังอยากทำ VTuber แต่ว่าในเวอร์ชั่นไอ้หนุ่มเสื้อส้ม <laughs> พูดไปพูดมาแล้วแบบอะไรคุณผู้ชมกูจะเปิดแค่นี้พอนั่นแหละครับคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนที่ผมมีความคิดเล่นนั้นเข้ามาในหัวผมก็ทำโมเดลของผมตอนนั้นจะเป็นทำในโน้ตบุ๊กอยู่ยังไม่มีคอมแบบ PC ตั้งโต๊ะอย่างงี้ ยังเป็นโน้ตบุ๊กกระปุกกระโปกแล้ว มันแล่นเข้ามาในหัวตอนนั้นยังเรียนอยู่เว้ยแต่ว่าผมจะเอาเรื่องสมัยเรียนเอาไว้ที่หลังแล้วกันเอาเรื่องที่จะเข้า VTuber เลยแล้วพอจบสมัยเรียนมัธยมมาเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยต่อใช่ไหมคุณผู้ชมแล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้นึกถึงว่าจะทำ VTuber เต็มๆก็คือเรียนไปได้สักปีหนึ่ง2 ปีใกล้จะจบแล้วแหละแล้วทีนี้มันจะมีครูสอนภาษาญี่ปุ่นเว้ยเขามาแนะแนวเขาบอกว่าเนี่ยโรงเรียนที่ครูอยู่เนี่ยเขาจะส่งนักเรียนไปเรียนต่างประเทศไม่ใช่ดิจะส่งนักเรียนไปทำงานต่างประเทศอย่างเช่นประมาณว่าคุณเข้าไปเรียนในโรงเรียนเขา6 เดือนแล้วเราจะส่งคุณไปทำงานที่ต่างประเทศ2 ปีแล้วคุณค่อยใช้เงินคืนโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย ใช่เว้ยผมโดนกอกหูไว้ตอนนั้นผมก็เลยคิดว่า เราไปทำงานต่างประเทศแล้วเรากลับมาแล้วเราจะทำอะไรต่อ สักพักหนึ่งไอ้คำว่า VTuber มันแล่นเข้ามาในหัว แล่นผ่านเข้ามาในหัวปุ๊บ ถ้าเราทำงานต่างประเทศถ้าเราไปทำงานต่างประเทศกลับมาแล้วเราก็น่าจะทำแบบ VTuber อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคิดว่า ถ้าเราทำคนเดียวมันคงจะหนักหน้าดูทำไมเราไม่ลองแบบทำสังกัดขึ้นมาบ้างแบบให้ VTuber อยู่ในค่ายเราเองเนี่ยตอนนั้นอะในหัวคิดนะแล้วเราก็ก่อ VTuber เราไง <laughs> เชี่ยความคิดกูคิดได้ไงตอนนั้นใช่แล้วมันก็เกิดไอเดียที่อยากจะทำ VTuber ขึ้นมาเว้ยคุณผู้ชมก็ใช่ผมตัดสินใจไปเรียนที่โรงเรียนนั้นไปเรียนวันแรกแล้วทีนี้ในห้องก็จะมีนักเรียนต่างมากหน้าหลายตา หลายๆคน มานั่งล้อมวงกันเหมือนคล้ายๆแบบจับเข่านั่งคุยเหมือนแบบ บำบัดจิตอะคุณผู้ชมเคยเห็นภาพแบบในหนังไหมที่เขาแบบนั่งบำบัดกันแบบนั่งโต๊ะ เป็นไม่ใช่โต๊ะเลยนั่งเป็นเก้าอี้ล้อมวงกันแล้วก็นั่งบำบัดเล่าความทุกข์กันแล้วก็ปรึกษากันในวงประมาณเนี้ย นักเรียน 30-40 คนนั่งในห้อง เล่าประสบการณ์ว่าเนี่ยคุณไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณกลับมาแล้วคุณอยากทำอะไรคุณต้องการอะไรทำไมคุณถึงอยากไปญี่ปุ่น ใช่แล้วถึงตาผมเล่าที่อยากจะไปญี่ปุ่นว่า หนึ่งอยากทำคอนเทนต์ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้างและสองเวลากลับมาแล้วอยากทำ VTuber ตอนนั้นเป็นช่วง VTuber ที่เขาแบบกำลัง ฮือๆอยู่ตอนนั้น VTuber กำลังบูมเลยช่วงที่ผมเรียนอยู่นั้นผมเลยคิดว่าผมจะไปญี่ปุ่นแล้วไปเรียนรู้เรื่องงานพวก VTuber ต่างประเทศเขาว่าเขาทำยังไงเขาขายยังไงอะไรเงี้ยพอที่จะเอามาทำแบบในไทยได้หรือเปล่าเงี้ยเรียนไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชมผ่านไป14วันกูออกจากโรงเรียน <laughs> ออกจากโรงเรียนนี่หมายความว่าที่แบบผมนะ คือว่ามันไม่ใช่ทางคุณผู้ชมมันไม่ใช่ทางคือโรงเรียนเขาสนับสนุนแหละว่าคุณอยากทำอะไรก็ทำได้ตอนไปญี่ปุ่นอิสระแต่ว่าช่วงที่เรียนคือมันไม่ใช่แนวผมอะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมแบบในโรงเรียนมีแต่เด็กเรียนแล้วเวลาแบบกลับหออะไรเงี้ยแต่ละห้องแต่ละห้องแม่งเขาจะนั่งติวหนังสือกันเว้ยกูเดินเล่น กูเดินเล่นแต่ละห้องกูส่องซ้ายส่องขวาแม่งเขานั่งอ่านหนังสือนั่งติวหนังสือนั่งทบทวนแบบวันนี้กูเรียนอะไรไปบ้างเรียนอะไรบ้างไอ้เหี้ยความคิดในหัวกูอยู่ในดงแบบ IQ 200คุณผู้ชมเข้าใจไหมคุณผู้ชมที่ผ่านจุดนี้มาคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจแหละว่าแบบมันเรียนเยอะเกินไปอ่ะผมไปตัดสินใจว่ากูต้องหาทางอื่นที่ทำค่ายยูทูบเบอร์แต่ไม่ไปญี่ปุ่นแหละตอนนั้นก็มีคนเสนอว่าไปเกาหลีเปล่าไปไต้หวันเปล่าอะไรเงี้ย ก็ผู้ใหญ่แถวบ้านเขาก็กรอกหูกันมานะก็นอนเลื่อยเปื่อยอยู่ประมาณสัก8เดือน8เดือนได้นอนเลื่อยเปื่อยอยู่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับ VTuber ดีจนกระทั่งเว้ยคุณผู้ชมที่ผมทำงานอยู่ปัจจุบันนี้คือกราฟิกแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมทำงานมาอยู่ 2-3 งานแต่ว่าข้ามไปเลยไอ้ 2-3 งานนั้นเอาไว้เล่าใน EP ที่หลัง ผมทำงานกราฟิกแล้วมีเงินเดือนใช้แล้วก็มีทุนที่จะทำถามว่าอยากทำ VTuber กูต้องเริ่มจากอะไรบ้างเพื่อนมันก็ปรึกษาอย่างนี้ก่อให้เกิด Project Chronicle ขึ้นมาใช่คุณผู้ชมโลโก้นี่แหละ Project Chronicle ขึ้นมาอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่คิดสดนะคุณผู้ชมว่าตอนนั้นคือตัดสินใจว่าอยากทำค่ายว่าทำเลยปุ๊บใช่ตัดสินใจวันนั้นปุ๊บทำวันนั้นเลยทำเพจทำหาเหี่ยวอะไรสร้างขึ้นมาให้หมดแล้วก็มา คัดเกณฑ์คนแต่ก่อนจะคัดเกณฑ์คนนั้นเรามาคิดชื่อว่า VTuber เราต้องเป็นตัวละครอะไรประมาณไหนอะไรที่แบบเป็นของไทยๆหน่อยอยากได้แบบเป็นแบบไทยๆไม่ซ้ำกับคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะเป็นแบบน้องหมาน้องแมวสุนัขจิ้งจอกแมงมุมเอลแวมไพร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ผมแบบอยากให้มันแบบแตกต่างก่อนผลไม้ชนิดแรกที่ผมชอบที่สุดก็คือแตงโมเว้ย ส้มนั้นอันดับ2แตงโมเป็นอันดับแรกที่ผมคิดว่าผมจะทำ VTuber ชื่อน้องแตงโมเว้ย Watermelon <laughs> ชื่อมันโคตรโหลยถ้วยเลยผมว่าแบบ มันถ้าทำแตงโมมันต้องทำแบบไฟหน้าแบบบุ้มบุ้มอ่ะคุณผู้ชมมันต้องทำแบบบุ้มบุ้มเลยคือเราจะขายจุดนั้นเหรอให้คำปรึกษาแล้วก็แบบ entertain สนุกเป็นเพื่อนกันเองอะไรเงี้ยนะไอเพื่อนใน Discord สักพักหนึ่งมันพูดคำว่ากล้วยหอมขึ้นมาในหัวผมมันรู้เลยว่าเอ้ยกล้วยหอมเหรอเฮ้ยเจ๋งใช่แล้วผมก็เลยคิดว่าไอ้กล้วยหอมนี่แหละมันต้องเป็น VTuber ของผมเว้ยผมก็ไปคัดกรองคนมา VTuber ไปโพสตามกลุ่มมาตามหาคนที่อยากจะเป็น soul VTuber ให้เรานะครับเป็นวิญญาณเข้ามาสิงใน VTuber เราหัวหมุนอยู่3เดือนกว่าจะออกมาเป็นตัวแบบคุณกล้วยหอมที่ เล่นเกมผีไม่กรีดเลย <laughs> ผมจำได้เลยวันแรกคนดูเดบิวต์ก็ 50-60 คน คือตอนนั้นก็ใช้ ในการโปรโมทครึ่งหนึ่งด้วยละกันนะ ใช้ sub ในการโปรโมท ก็จะมี ท่านก็จะมีเพื่อนๆในสังกัดเพื่อนๆที่ซิง VTuber ช่วยกันขาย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 ก็มีคนดูประมาณ 50 กว่าคนคือแบบตอนนั้นแบบภูมิใจมาก สนับสนุนกล้วยหอมเราขนาดนี้เลยก็เลยโอ้โหน้ำลายไม่ใช่น้ำตาจะไหล ก็เป็น VTuber กล้วยหอมมาจนถึงปัจจุบันและทุกๆวันนี้นะผมนะก็จะเป็นตลอดไปนะครับผมนะมีแบบ fan art นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นแท็กกล้วยหอม FA นะครับเราทำแค่สนุกสนุกเล่นๆ แต่ว่าทุกคนให้ความสำคัญกับ กล้วยหอมเราขนาดนี้แบบ ผมแบบโคตรมีกำลังใจเลยนะ ตอนที่ทำแบบ fan art มานะฮะผมขอบคุณจากใจจริง ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมนะก็บ่นมามากพอแล้วนะ ผมไม่อยากจะยื้อเวลาคุณผู้ชมยาวไปกว่านี้นะครับผมนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมในวิดีโอนี้ที่กูจะมาขายกล้วยหอมใช่คุณผู้ชมอย่าลืมไปกด sub ช่องกล้วยหอมนะเนี่ยคุณผู้ชมนะกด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 แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย เฮ้ย